สวัสดีครับพี่น้องไทยพี่น้องสปป.ลาวพี่น้องกัมพูชาพี่น้องชาวลาหูเลยครับพี่น้องครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับวันที่ 15 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 วันนี้นะครับผมมีข่าวการสู้รบหลายพื้นที่นะครับมานำเสนอให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ข่าวการสู้รบในพื้นที่รัฐกะยาในพื้นที่รัฐกะสินและในพื้นที่เขตภูมิภาคครับ ก็มาดูข่าวการสู้รบในพื้นที่รัฐกะยาก่อนนะครับวันนี้ก็วันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ ยานพาหนะของทหารพม่านะครับ 20 คันนะครับเสริมกำลังเข้าไปอย่างพื้นที่รัฐกะยาอย่างต่อเนื่องนะครับ เมื่อเช้าของวันนี้นะครับเวลา 9 นาฬิกานะครับขบวนรถของทหารพม่า 20 กว่าคันนะครับออกจากเมืองตองจีนะครับรัฐฉานตอนใต้และ มุ่งหน้าไปยังเมืองหลอยก่อรัฐกะยาหรือว่ารัฐกะเหล่งแรงนะครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับก็มีการเสริมกำลังเข้าไปอย่างพื้นที่รัฐกะยาอย่างต่อเนื่องนะครับขบวนรถของ กองทัพพม่าลูกน้องของกบฏมินอ่องหล่ายผู้ก่อการร้ายในประเทศพม่าครับ หลังจากที่มีการสู้รบกันอย่างต่อเนื่องนะครับในพื้นที่รัฐกะยานะครับกองทัพพม่าได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับวันนี้ก็ยังไม่ยอมหยุดนะครับทางกองทัพพม่า เสริมกำลังขบวนรถนะครับเข้าไปอย่างพื้นที่รัฐกะยาอีกนะครับเพื่อที่จะเข้าไป ยึดพื้นที่รัฐกะยาให้ได้นะครับ ในพื้นที่รัฐกะยานะครับก็มีกองกำลังแห่งชาติกะเหรี่ยง KA และกองกำลัง KNDF หรือว่ากองกำลัง PDF นะครับก็มีหลายหมู่หลายกลุ่มครับพี่น้องครับที่ไล่ จับมือกันนะครับเพื่อที่จะ โค่นล้มกองทัพพม่าและกบฏมินอ่องหล่ายต่อไปนะครับ วันนี้นะครับในพื้นที่รัฐกะยานะครับกองกำลัง PDF หรือว่า KNDF นะครับก็มีการเสริมกำลังอย่างหนักนะครับเพื่อที่จะรอโจมตี ขบวนรถทหารพม่านะครับ และโจมตีทหารพม่านะครับที่เดินเท้าเข้ามาในพื้นที่รัฐกะยานะครับบนพื้นที่ ภูเขาหรือว่า ทางอื่นนะครับที่กองทัพพม่านะครับวันนี้ พยายามทุกวิถีทางนะครับเพื่อที่จะเข้ามายึดพื้นที่รัฐกะยาให้ได้นะครับ ในพื้นที่รัฐกะยานะครับก็เป็นเมือง กว้างใหญ่ครับพี่น้องครับมีอยู่หลายเมืองด้วยกันนะครับเช่นเมืองร้อยก่อ เมืองปายนะครับและเมืองดีมอโซนะครับก็มีอีกหลายเมืองนะครับพี่น้องครับที่อยู่ในพื้นที่ รัฐกะยานะครับก็มีการสู้รบกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้นะครับกองกำลัง PDF หรือว่า CDF และ กองทัพแห่งชาติกะเหรี่ยงนะครับก็มีการเสริมกำลังทุกพื้นที่นะครับเพื่อที่จะรอโจมตีขบวนรถทหารพม่า 20 คันนะครับที่เสริมกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่รัฐกะยานะครับนี่ก็เป็น เหตุการณ์ล่าสุดนะครับในพื้นที่รัฐกะยาครับพี่น้องครับ นะครับ ก็มาดูข่าวประเด็นที่ 2 กันต่อนะครับ เมื่อวานนี้นะครับวันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับ ทางกองทัพเอกราชกสิณหรือว่า KIA นะครับปฏิบัติการเข้ายึด ค่ายของทหารพม่านะครับ ที่มีอยู่หลายเมืองนะครับ ในพื้นที่รัฐกสิณครับ เนื่องจาก วันนี้นะครับเป็นโอกาสดีนะครับ กองทัพพม่านะครับไม่สามารถเสริมกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่รัฐกสิณได้นะครับหลังจากที่ทางกองทัพเอกราชกสิณหรือว่า KIA นะครับประกาศปิดเส้นทางเข้าไปอย่างพื้นที่รัฐกสิณนะครับ เมื่อวานนี้นะครับทางกองทัพเอกราชกสิณ KIA นะครับก็มีการเข้ายึด ค่ายของทหารพม่านะครับ3ค่ายด้วยกันนะครับในพื้นที่เมืองผาก้าน2แห่งและในพื้นที่เมืองลายจ่าอีก1แห่งนะครับ เมื่อวานนี้นะครับวันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกานะครับ กองทัพเอกราชกสิณ KIA นะครับเข้าโจมตี ค่ายของทหารพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองผาก้าน2แห่งนะครับ ทหารพม่านะครับได้เสียชีวิต 20 รายได้รับบาดเจ็บ 3 รายนะครับ และในเวลาต่อมานะครับเวลา 10 นาฬิกานะครับกองทัพกสิณนะครับก็ได้เข้าโจมตีค่ายของทหารพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองหลายจ่านะครับและ เข้ายึดฐานที่มั่นของทหารพม่าได้สำเร็จนะครับทหารพม่าเสียชีวิต 10 รายนะครับได้รับบาดเจ็บ 1 รายนะครับ ทางฝั่งของกองทัพเอกราชกสิณ KIA นะครับได้รับบาดเจ็บไป 2 รายนะครับ การสู้รบกันในพื้นที่รัฐกสิณเมื่อวานนี้นะครับก็สู้รบกันทั้งวันนะครับพี่น้องครับตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึงเวลา 16 นาฬิกานะครับ การสู้รบกันอย่างดุเดือดเมื่อวานนี้นะครับก็ทำให้ทางกองทัพพม่านะครับก็ไม่พอใจนะครับที่เสียฐานที่มั่นถึง 3 ฐานด้วยกันนะครับในพื้นที่ เมืองผาก้านและในพื้นที่เมืองหลายจานะครับ ในเวลาต่อมานะครับทางกองทัพพม่านะครับมีการเสริมเฮลิคอปเตอร์เข้ามาอีก 2 คันนะครับและ มายิง บ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านนะครับในพื้นที่เมืองหลายจาและในพื้นที่เมืองผาก้านนะครับ ทางกองทัพเอกราชกสิณนะครับก็ยิงตอบโต้นะครับด้วยปืนชนิดต่างๆนะครับปืนกลหรือว่าปืน ชนิดอื่นนะครับแต่ก็ไม่โดนเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพพม่าแต่อย่างไรนะครับกองทัพพม่า มาทิ้งระเบิดหลายครั้งนะครับและมีการ บินออกไปนะครับทางเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพพม่านะครับก็ไม่ถูกสอยแต่อย่างใดนะครับ ทางกองทัพเอกราชกสิณ KIA นะครับก็มีการเสริมกำลังอย่างหนักนะครับในพื้นที่เมืองผาก้านและ ในพื้นที่เมืองหลายจ่านะครับเพื่อป้องกันกองทัพพม่านะครับอาจจะเสริมกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่อีกนะครับนี่ก็เป็นการป้องกันของกองทัพเอกราชกสิณ KIA นะครับ หลังจากที่มีการสู้รบกันตลอดทั้งวันนะครับ เมื่อวานนี้ทางกองทัพเอกราชกะฉิ่นหรือว่า KIA นะครับ ทางท่านโฆษกนะครับ พันเอกหนอปู่นะครับ ก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวในพื้นที่รัฐกะฉิ่นว่า วันนี้นะครับจะพยายามกวาดล้างและกำจัดกองทัพพม่านะครับ ที่มีอยู่ในพื้นที่รัฐกะฉิ่นนะครับ มีหลายเมืองด้วยกันนะครับ ให้หมดไปนะครับ ภายในสิ้นปี 2564 นี้นะครับ หลังจากที่กองทัพพม่านั้นไม่สามารถที่จะเสริมกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่รัฐกะฉิ่นได้นะครับ